สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้ก็อยู่กับผมลูกดี
ไปแอวอ่ะ
ซัก
ลูกมีอยู่ในห้อง
แล้วตอนนี้ผมก็จะมาซักแล้วตอนนี้อยู่
โอ้ นี่หม่อนแต่ว่าลูกนี้ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยสุติมาตีกะลีตีสีม่วง โอเคตอนนี้เราจะจะมาพาไปดู
ลูกนี้มันมีแฟนแต่เนาะมีแล้วยัง ยังเออนึกว่าพี่ดาแฟนมัน
ในคลิปนี้ ก็ จะมาพามาดู เจ้าบรูค แล้วก็ไปซื้อฮาคิสังเกตด้วย โอเค ของบุ๊กเราต้องมาที่เกาะนี้ก่อน เป็นเกาะของอาคาอิยุต โอเค เดี๋ยวเราให้เรามาตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็เออ โอ้ ลองไป เออ เข้ามาเราก็จะเจอกับบุ๊กน้อย ที่จะขาย เจ้า ล่มของ ขายเจ้าล่ม ให้ ในราคาเจ็ดแสนห้า ซึ่งตอนแรกก็เลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้ออะไรก่อน เพราะว่าเจ้านี่ มันก็เจ็ดแสนห้าเหมือนกัน เฮ้ย โอเค เราจะพาไปซื้อกันเลย ไม่บินดีกว่า โอ้บินน่าจะดีกว่า แง่ อย่างแรก ไปตรงนู้น นี่ตรงนู้นเลย ตรงนู้น ตรงนู้น บินไปเลย เออบินไปเรื่อยๆ บินไปเรื่อยๆ หรือว่านั่งเรือไปก็ได้ โอเค ไป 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 โอเค ไปถึงแล้ว <laughs> ตรงนี้เลย ตรงนี้ เราจะมาเกาะนี้ โอเค พอเรามาถึงเกาะนี้ปุ๊บ เราก็จะไปเรื่อยๆ ก็มาที่มาเรียนขอเก็บกล่องแป๊บนึง no โอเคเก็บกล่อง เสร็จแล้ว ให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ หวัดดีหวัดดี อันนี้ไว้ก่อนเลย แล้วก็ แล้วก็เต้นล่อหน้ามัน โอ้ my god โอเค ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวให้เราไปตรงไปไม่ใช่หนู โอเคตัดภาพไปตรงที่ถึงแล้วกัน โอ้ โอ้โอ้หยุดหยุดโอ้โอ้ โอ้หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด หยุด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 เอือ เอือ ย้ายมันมา โอเค แล้วก็ โอเค โอเคให้เรามาตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำลายมัน อืม แล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอ้หยุด อย่านะอย่าทำเลยนะ อย่าทำเซฟสปาพอยไว้ก่อน โอเค แล้วให้เราลงไป โอเค ผมจะมาบอก ที่ลับ มันก็คือ อยู่ในนี้ได้แหละมันจะมีกล่อง โอ้หยุดหยุด no no อย่าอย่า อย่าเลยนะอย่าทำอย่าทำ ให้เราขึ้นไปบนนี้ โอเคแล้วก็มาหาอุซบเลย มาเช็ค status ก่อน เราสามารถเช็ค status ได้ นี่ status เป็นมันละ โอ้แปดสิบเอ็ด มันราคาประมาณเจ็ดแสนห้า โอเค แค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ก่อนที่จะไป No ยืดไว้ โอเค ตอนนี้ผมที่เต้นอยู่เล่นอยู่มา ก็ขอไปละ บ๊ายบาย จิ๊ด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 
Yeah.